วงจรที่ วาล์วระบายความดัน ขั้นตอนแรกเลยครับ ต่อจาก สายที่ G P เข้าตัวเกจ ระบบไฮดรอลิก สอง สาย P เข้า สาม
เดี๋ยว
จากนั้นเราก็เดินเครื่องปรับให้ เกจวัดขึ้น 50 บาร์
เป็นใจด้วยเพื่อน แล้วก็ปิดเครื่องปิดเครื่องก่อน นี่แล้วก็
โอเคครับขั้นต่อไปก็ สายที่สามนะครับ เดี๋ยวก็ที่ สายที่สี่นะครับ
เปิดเครื่องแล้วเปิด เริ่มละ
หลังจากนั้นก็เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปรับค่าแรงดัน ที่สกรูปรับมาครับให้เกจวัดได้30 บาร์นะครับ ก็หมุนให้ไปถึงที่30ก็ขอบคุณครับ